สวัสดีค่ะ ชื่อพิชาลุงตีอยู่ชั้นป หกทับหนึ่งค่ะ งานชื่อว่า Fashion Hat Shop ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจ คือหนูอยากที่จะเปิดร้านขายหมวกที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะจำลองการใส่หมวกได้ค่ะ อันดับแรกหนูก็จะไปเลือกหมวกเพื่อที่จะไปทำในโปรแกรม Spark เอ อาร์ ค่ะ จากนั้นก็นำหมวกมาใส่ในโปรแกรม Spark เอ อาร์ นะคะ แล้วก็ปรับขนาดให้พอดีกับหัวค่ะ จากนั้นก็กดส่งออกเพื่อที่จะนำไปทดลองกับมือถือนะคะ จากนั้นหนูก็ตั้งค่าการเผยแพร่เอฟเฟกต์เพื่อที่จะนำไปบันทึกค่ะ จากนั้นหนูก็มาออกแบบโปสเตอร์สินค้าในเว็บไซต์ Canva ค่ะ จากนั้นเราก็มาทดลองกันเลยนะคะ พอสแกนแล้วก็จะขึ้นลิงก์นี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปในแอป Facebook เลยค่ะ กดเปิดกล้องนะคะ แล้วเราก็ลองกันเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ จากประโยชน์ของผลงานชิ้นนี้นะคะ ทำให้เราสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้าให้เหมาะกับใบหน้าของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ